สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเนาะก็มาพบกับยายจ่อยเนาะ <laughs> ยายจ่อย ซึ่งพักนี้ยายจ่อยก็ไม่สบายนะคะสองสามวันเนาะแต่ว่ายายจ่อยก็หิวอ่ะอยากนะคะ อยากกินน้ำพริกนะคะเนาะน้ำพริกปลาทูเนาะก็นี่เลยมานั่งสงกสงแงกทำอยู่นะคะเนาะนี่นะคะ กับปลาทูเนาะอาหารเดี๋ยวยายจ่อยจะให้ชมว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนผสมน้ำพริกปลาทูของยายจ่อยนะคะเนาะทำเก็บเอาไว้ทานเนาะหิวอะไรที่แบบ มันไม่มีแรงนะพี่น้องเนาะมันนึกอยากจะเป็นมันก็เป็นนะมันนึกอยากจะอะไรมันก็อะไรคือยายจ่อยเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องไม่ต้องซีเรียสนะคะโอเคเดี๋ยวมาทำน้ำพริกก็ <laughs> น้ำพริกปลานี่นะคะ พี่น้องนี่เลย ก็มีครกละค่ะนะคะครกเอาไว้โขลกเนาะอันนี้ก็เป็นหัวหอมหัวกระเทียมนะคะหัวหอมหัวกระเทียมซึ่งยายจ่อยก็ไม่ได้คั่วหรอกอบนะคะแล้วก็เนื้อปลาทูที่แกะแล้วนะคะปลาทูสองตัวเนาะปลาทูนึ่งนะคะก็อบเหมือนกันนะคะแต่ยายจ่อยก็จะใช้อ่าใส่นี่เลย กระปุกพริกป่นของยายจ่อยดูได้มันมอมเหลือเกินพริกป่นนะคะคือไม่มีแรงตำนะคะไม่มีแรงตำพริกขั่วนะเออแล้วก็นี้ก็น้ำตาลนิดนึงนะคะผงนัวเนาะแล้วก็น้ำปลาร้าเนาะมาค่ะมาทำน้ำพริกปลาทูสูตรยายจ่อยกันนะคะเก็บเอาไว้อาทานกันเนาะพี่น้องขานะคะมาตามมาเลยนะคะ นี่นะคะเนาะ นี่นะคะพี่น้องค่ะก็เอากระเทียมนะโอ้ยมันกรอบกรอบกรอบเชียว จะมีแรงตำไหมเนี่ยรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน นะโขลกก่อนนะคะโขลก นี่เลยโขลกกระเทียมกับหัวหอมเนาะให้มัน ละเอียดก่อนนะคะ นี่คือสูตรยายจ่อยนะโขลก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  ตำแบบแห้งๆนะคะพี่น้อง นี่ค่ะอยู่เมืองนอกเขาว่าสบายนะถ้ายายจ่อยอยู่เมืองไทยจริงๆนะยายจ่อยไม่ได้ทำเองพี่น้องเลย นี่นะ ก็นี่เลยโขลกนะคะโขลกพริกโขลกกระเทียมแล้วคราวนี้ก็ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว นะโขลก <laughs> จะทำมาหากินอะไรได้ละยายจ่อยโขลกน้ำพริกปลาทูก็เหนื่อยเนาะเออโขลกไปก็บ่นไปนี่แหละนะโอเคเดี๋ยวใส่ไปประมาณนั้นก่อนใช่ไหม เราก็โขลกก่อนให้มันไอ้นี่ก่อนเนาะ อืม นี่เลยนะ ให้ให้ปลาทูมันป่นอะนะ อืม ความอยาก ความหิวความอยากนะพี่น้อง อืมปลาทูกระจุยกระจายนะโขลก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 นะอืม โอ้ยเมื่อย ใส่ลงไปให้หมดเลย นะแล้วก็โขลก นี่ คือเหนื่อยอ่ะ อืม ตำน้ำพริกก็ยังเหนื่อยแล้วยายใจเอ้ยไม่เมื่อย ทั้งเหนื่อยทั้งเมื่อยเลย นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะนะสุขภาพของยายจ่อยก็จะประมาณนี้แหละ มันนึกอยากจะเป็นก็เป็นปล่อยมันธรรมชาตินะพี่น้องคือมันมันคือธรรมชาติของตัวยายจ่อยนะ ไม่ได้ผิดปกตินะพี่น้อง มันเหนื่อยเดี๋ยวมันก็หายไม่ต้องกินยาอะไรประมาณนั้น คือถ้าเกิดว่ายายจ่อยมีอาการอะไรปุ๊บแล้วยายจ่อยต้องกินยาตลอดเนี่ยคือ คงไม่ไหวอ่ะวันทั้งวันชีวิตทั้งชีวิตมันก็กินยาอีกแล้วเนาะ เออ เอาเว้ยก้างอ่ะนะ นี่เลย แน่และแล้วปลาทูของเราก็เห็นไหมนี่นี่นะปลาทูของเราก็เริ่มละเอียดแล้วนะ อืม นี่เลย จากปลาทูของเรานะคะก็ป่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเข้ากันแล้วเนาะเราก็ตักพริกป่นใส่ลงไปเลยนะคะหนึ่งช้อน อืม สองช้อนนะช้อนนี้มันน่าจะใหญ่อ่ะสองช้อน สามช้อนพูนพูนอุ้ย <coughs> นะ แล้วแถมไปอีกนิด โอ้ยเนาะ แล้วนี้อ๋อต้องดูให้ดีๆน้ำตาลนะคะน้ำตาลยายจ่อยตัดน้ำตาลตัดเผ็ดไปด้วยนะ อืมนี่น้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็ผงนัวนะพี่น้องอืมต้องดูให้ดีๆน้ำตาลกับผงนัวเนี่ยมันคล้ายกันมาก ผงนัวนะคะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายนะพี่น้องเนาะ แล้วก็อ่ะนี่ ขาดไม่ได้นะคะน้ำปลาร้าเนาะ ใส่ลงไปเพื่อที่ว่าจะให้เนื้อปลาเนี่ยมันฟูสักนิดนึงเนาะมันแข็งมากนะยายใจเหนื่อย อ๋อน้ำปลาร้าไปหนึ่งช้อนก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวคนกันเลยนี่ นะ คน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 ก่อนก่อนที่จะตำอ่ะ <laughs> คือหมดแรงจริงๆนะพี่น้องหมดแรงที่จะตำอ่ะ มามาขยะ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  นี่นะให้อ่าพริกกับเนื้อปลาโอ้โหดูแล้วอ่ะพริกมันไม่น่าจะพอไหมอ่ะโอ้โห เนื้อปลามันเยอะอ่ะ เนื้อปลาเยอะมากเลยอ่ะนะ เอาพริกใส่อีกดีกว่า เอาพริกเลยกลายเป็นสี่ช้อนเลยนะพี่น้องสี่ช้อนหืมพริก แม่เจ้าอ่ะ มันจะเป็นอีท่าไหนอ่ะ <coughs> ความอยากกินก็อยาก ทรมานเหลือเกินใส่น้ำปลาร้าไปอีกหนึ่งช้อนนะคะ นี่น้ำตาลอันนี้ผงนัวใส่ผงนัวไปอีก โอ้แม่เจ้า โอ้ยพริกป่นไงอืมนี่เลยอาการแพ้ แพ้กินมาอีกแล้วโอ้ย อืม ก็แพ้กินพริกป่นนี่แหละนะ ตุ้ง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  โอ้ยเดี๋ยวยายจะขอ ขอตำไปเรื่อยๆก่อนนะคะพี่น้องคือมันต้องตำให้เข้ากันใช่ไหม นี่ยายจ่อยตำไปพักไปแล้วกันนะเหนื่อยอ่ะ อืม อืม นะคะพี่น้อง หลังจากมาราธอนกระท่อนกระแท่นเนาะกับอาการแพ้ของยายจ่อยนะเออคือน้ำมูกน้ำลายไหลเนาะนี่เลยเราก็จะได้น้ำพริกโอ้มันไม่ชัดเออนี่ไง ชัดหน่อยน้ำพริกปลาทูนะคะแบบแห้งๆเนาะยายจ่อยก็จะทำการนะคะ ใส่กระปุกใบนี้นะ เอาไว้ทานนะคะแช่ตู้เย็นไว้ทานได้เป็นเดือนนะคะเป็นเดือนเนาะอ๋อนี่ไงเขาก็จะแห้งๆแบบนี้นะพี่น้องเนาะอืม ยายจ่อยก็ทำไว้นะคะทำไว้ซึ่งทำแค่ครั้งเดียวนะพี่น้องแล้วก็เราก็นึกหิวเมื่อไหร่เราก็ค่อยเอาออกมานะคะเอาออกมาแล้วเราก็ต้มน้ำร้อนเนาะแล้วก็ละลายนะคะนี่เลย วิถีชีวิตนะคะคนอยู่เมืองนอกเนาะ มันก็ต้องแบบนี้แหละค่ะนะคะประยุกต์นะคะประยุกต์ทุกอย่างเนาะที่มันจะทำให้เราเอ่อ มีชีวิตอยู่รอดได้แหละนะ มนุษย์เราเป็นมนุษย์ที่เอ่อปรับตัวได้เร็วนะคะเนาะแน่นอน นี่เลยกับน้ำพริกนะคะน้ำพริกปลาทูนะสูตรของยายจ่อยใช่ไหมนี่เลยนะคะเนาะก็ทำไว้ได้กระปุกใหญ่ๆขนาดนี้นี่โอ้โหน่าจะกินได้นานเลยนะคะพี่น้องเนาะอืมเดี๋ยวเราก็จะมีการเอาฝามาปิดนะคะเนาะ นี่นะคะพี่น้องค่ะเนาะอืม น้ำพริกปลาทูของยายจ่อยนะเผ็ดรสชาติใช้ได้นะคะเราปรุงรสเอาตามใจชอบใช่ไหมเนาะพี่น้องค่ะเนาะเราก็ทำแบบนี้ไว้ยายจ่อยเชื่อนะคะเชื่อว่าพี่น้องอ่าหลายๆคนหลายๆท่านที่อยู่ต่างประเทศเนาะเราก็ทำวิธีนี้แหละเนาะเอาไว้ทานนะน้ำพริกปลาทูแห้งๆนะคะเนาะอ่าใส่อ่าพริกป่นนะคะปลาทูสองตัวก็จะได้เนื้อน้ำพริกประมาณนี้นะคะพี่น้องแซ่บนะคะยายจ่อยชิมแล้วเผ็ดพริก นะคะสำหรับพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังแรงใจยายจ่อยนะคะพี่น้องเนาะยายจ่อยก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะเนาะขอบคุณจริงๆได้แรงด้วยน้ำจิตน้ำใจนะคะพี่น้องส่วนยายจ่อยนะคะก็จะไปหานะคะไปหาพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะที่เข้ามาคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ยายจ่อยนะคะส่งกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะพี่น้องซึ่งเราก็เป็นครอบครัวใหญ่ๆนะคะเนาะพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดนะคะเอาบ้านลองมาอย่าลืมนะคะอย่าลืมอย่าลืมเนาะอ่าคอมเมนต์บ้านจริงไว้ให้ด้วยนะคะแล้วก็พี่น้องท่านใดที่เข้ามาพบปะเจอเจอกับคลิปของยายจ่อยนะคะก็ฝากกด subscribe นะคะกดไลค์ในการชมนะคะอ๋อชมโฆษณาให้ยายจ่อยด้วยเนาะเพราะว่าเรากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกันอยู่นะคะเนาะยังไม่ได้พินกับเขานะคะเนาะพี่น้องฝากไว้ฝากไว้นะคะฝากกด subscribe กดไลค์นะคะชมคลิปเป็นกำลังใจให้ยายจ่อยเนาะยายจ่อยก็จะกลับไปหาพี่น้องทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายนะคะพี่น้องทุกคนทุกท่าน